ยามแลงค่ะทุกคน ป้าจุ๊บเดินเอาขยะมาทิ้งค่ะ เดินขึ้น เนิน ที่มัน slope ยามแลง เดิน เอาขยะมาทิ้งเลยไม่ได้เอา ขาตั้ง ที่วางกล้องมาด้วยค่ะทุกคนภาพมันก็ จะสั่นเนาะ มีลมหน่อยๆนะทุกคนลม นิดๆไม่ร้อนมาก แต่ถามว่าหนาวไหมมันก็ไม่หนาวหรอกทุกคน แถวที่ป้าจุ๊บอยู่อะ ทางเดินขึ้นบ้าน ที่ป้าจุ๊บอยู่นะคะทุกคน เงียบเงียบ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ดูดิคะ ดอกปีบ ดอกปีบดอกปีบ โน่น อีเกิ้ง <laughs> ดวงจันทร์ค่ะทุกคน ยามแลง ยามแลงค่ะยามแลง ดอกปีบบ้านตรงข้ามก็สวยสวยค่ะทุกคน เป็นที่กล้องนะเนี่ยเรามองไปแบบไม่ไอ้นี่ในกล้องอะ สีไม่เหลืองนะทุกคนแต่พออยู่ในกล้องทำไมสีออกเหลืองๆแต่มันเป็นที่กล้องป้าจุ๊บนี่แหละ เอ้ย แป๊บๆจะปีใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะไว้ ยังไงล่ะปีหน้าอายุเพิ่มมากขึ้นอีก1 ปี กันทุกคนใช้ชีวิต ให้มีความสุขในช่วงปีใหม่กันนะคะทุกคน นี่พาดู ลม เงียบสงบ น้องหมา น้องหมา หมาจรค่ะทุกคน ตัวนี้อยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยป้าจุ๊บมาอยู่แล้วนะเนี่ย เป็นหมาแก่หลายปีแล้วนะทุกคนอะ ป้าจุ๊บมาอยู่นี่ 7 ปีก็เห็นเขาแล้วนะ เพื่อนๆ เพื่อนๆของน้องหมาตัวนั้นน่ะตายกันหมดแล้ว เอาตัวอื่นมาเลี้ยงแล้วอ้วนเนี่ยค่ะทุกคน เขาทำหมันน่ะ อ้วนเหมือนถังแก๊ส 15 โลเลย ถัง 20 โลเลยอ่ะ อ้วนกลมบักเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เข้าบ้านก่อนค่ะ ดูคุณยายก่อน เดี๋ยวเตรียมอาหารเย็นให้คุณยายก่อน ขอบพระคุณที่รับชม เข้า support ให้ป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ